สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เป็นวัน อาทิตย์นะครับที่ 4 นะครับ กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับ ก็ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นไวรัสนะครับ ไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าออกไปไหน ถ้ามีความจำเป็นเหมือนอย่างเช่นผมนะครับ มีความจำเป็นต้องออกสมุนไพรให้กับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าเขารอรักษาตัวอยู่นะครับ ผมก็จำเป็นต้องออกไป ผมก็ต้องใส่แมสนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่ออกไปส่งสมุนไพรให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยเขาก็จะมีอาการ หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ บานปลายจนถึงขั้นอันตรายนะครับ ถ้ารีบรักษาก่อนนะครับ ก็จะดีนะครับ ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่เป็นโรคอะไรนะครับ อย่าปล่อยไว้นานๆนะครับ รีบรักษานะครับ สุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ บางโรคบางอาการนะครับ แต่ถ้าเรารีบรักษาทันท่วงทีนะครับ เราก็จะหายนะครับตามลำดับนะครับ ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ กินวันเดียวหม้อเดียวหายนะครับ สมุนไพรต้องใช้เวลานะครับ หายจริงแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ ส่วนคนที่ทานแล้วหายก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่บอกต่อนะครับ ทานดีแล้วบอกต่อ หายดีแล้วก็บอกต่อนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงและก็หายและก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับ ที่กำลังจะมาเยือนทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ 2 ช่องทางนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0847492667 นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ ID Line 0847492667 นะครับ เราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแพ็คของต่อแล้วก็ส่งให้กับผู้ป่วยนะครับ ส่วนใครที่อยู่ภาคใต้กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็รอรับได้เลย แต่ถ้าอยู่ภาคอื่นจะช้านิดหน่อยนะครับ ไม่เกิน 3 วันนะครับ เราส่งกับขนส่งเอกชนก็คือทางแฟลตนะครับ แล้วก็เรามี การชำระเงินนะครับแบบโอนก่อนหรือว่าเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาปรึกษาหรือสั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เตรียมจัดส่งให้กับผู้ป่วยนะครับ ขอให้ทุกท่านหายดีนะครับ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สวัสดีครับ